โอเคค่ะพี่
พี่จะเริ่มใหม่เลยนะ
ค่ะ
เจ้าแม่สบายจากน้องน้ำปั่นครับ
ค่ะพี่ ก็คือตอนนั้นน่ะจะเป็นเหมือนเรื่องต่ออะค่ะพี่จากสุสาน เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือพี่เอ็มเคยพูดไว้ว่าเดี๋ยวจะต้องเจออีกแน่ๆเขาพูดกับหนูไว้ที่หนูเคยเล่าจากเรื่องสุสานใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วทีนี้วันหนูอ่ะจะเป็นคนที่ในเพจอะค่ะเพจกวนผีจะไลฟ์สดหาเลขหาหวยอะไรประมาณเนี้ยนะคะพี่ให้กับลูกเพจ
ครับผม อ่า
ก่อนหวยออกสองวัน
อ่า
ค่ะพี่ก็วันนั้นก็คือไปไลฟ์สดกันมีพี่เอ็มกวางแล้วก็แบงค์แล้วก็หนูคือน้ำปั่นนะคะ
ครับ
ไปกันแค่นี้นะคะไปแค่สี่คนนะคะแล้วก็หนูอ่ะคือจะหาหา location ก่อนว่าวันนี้จะไปถ่ายที่ไหนดีอยากได้ที่ที่มีเสียงเซียมซีได้ก็คือพยายามจะไม่อยากไปที่แบบขูดต้นไม้อะพี่เจ็บนิ้ว
ครับ อืม ครับ
<laughs> ค่ะก็ไปหาที่นึงแล้วหนูก็เลยโพสต์ในกลุ่มกลุ่มนึงแถวแถวบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็โพสต์หาว่าแถวนี้มีศาลตรงไหนบ้างที่มีเซียมซี
อืม
แล้วก็ให้คุณแนะนำเข้ามาแล้วก็มีคนแนะนำเข้ามาคือศาลเจ้าพ่อเสือ
ครับ
แถวบ้านหนูนี่พี่ใกล้บ้านมากตรงเนี้ยค่ะห่างกันแค่กิโลเดียวเองหนูผ่านทุกวันด้วยความเป็นจริงอะค่ะ
ครับ แล้วไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือไหม
แล้วก็ไป ใช่ค่ะหนูก็ไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็เลยตัดสินใจไปที่นี่เลย แล้วก็พอไปถึงปุ๊บ หนูก็รอเวลาใช่ไหมคะ ยังไม่ถึงเวลาไลฟ์แล้วพอไปถึงหนูก็เดินวนรอบศาลก่อนคนเดียวเลยนะคะ คือเดินรอบไฟฉายส่อง ยังไม่มีใครเดินมาดูนะคะพี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกวางแบงค์หรือว่าพี่เอ็ม ยังไม่มีใครเดินมา
น้องน้ำปั่นไปตอน
คืออยู่ข้างนอกหมดเลย
ระยะเวลากี่โมงกี่ยาม
ประมาณสี่ทุ่มค่ะพี่
อ๋อ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอะค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดินหนูก็เอาไฟฉายใช่ไหมคะส่อง แล้วหนูก็จะเป็นศาลที่ติดกันนะคะ มีศาลเจ้าแม่ จะมีพวกชุดอะค่ะพี่ชุดไทยอยู่ตรงศาลอีกศาลหนึ่งแต่ว่าจะเป็นมุมที่มองไม่ค่อยเห็น
ครับ
เป็นมุมที่แบบเหมือนบังอะค่ะ เวลาเราวิ่งผ่านถนนนะคะ
ครับ
จะอยู่ริมถนนเลยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ถ้าใครไม่สังเกตก็คือจะมองไม่เห็นศาลนี้เลย
อืม
จะเห็นแค่ศาลเจ้าพ่ออะค่ะ จะเป็นทางสามแพร่งเลยค่ะพี่ตรงนั้นนะคะ
ครับ
เป็นทางแยก แล้วก็ทีนี้หนูก็ส่องไฟไฟฉาย แล้วก็เดินวนไปตรงศาลที่มีเจ้าศาลเจ้าแม่ใช่ไหมคะ แต่ก็ยังไม่ได้สังเกตอะไรนะคะ พี่ก็คือเดินเดินเดินแล้วก็ดูว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินกลับไป แต่เมื่อก่อนอะคือหนูมาที่ศาลตรงเนี้ยหนูไม่เคยเห็นเซียมซีเลยพี่หนูก็เพิ่งรู้ว่ามีเซียมซี
ครับ อา
มาเห็นคือผ่านกับพี่เอ็มก็ไม่เคยเห็นนะคะเซียมซีก็มาเห็นวันที่มาเนี่ยค่ะครั้งแรก
ครับ
ว่ามี แล้วก็เลยเดินกลับไปที่ตรงข้างหน้าค่ะตรงจะมีต้นน่าจะเป็นต้นไทรค่ะจำไม่ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นโพหรือต้นไทรนะคะน่าจะเป็นอาจจะต้นโพหรือไม่แน่ใจอ่ะพี่จำไม่ได้ค่ะก็เลยเดินไปแล้วก็วางบอกพี่หนูไม่เอาแล้วได้ไหมพี่หนูไม่เอาแล้วแล้วอยู่ๆกวางก็เลยเดินออกไปเลยพี่
ครับ อ้าวทำไม
เดินออกไปที่รถ
ครับ
เดินออกไปเลยค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยบอกมีอะไรมีอะไรพี่หนูไม่เอาแล้วอ่ะหนูเห็นนะพี่หนูไม่เอาอ่ะหนูทนไม่ไหวแล้วพี่
เออ ๆ เออ อันนี้อยู่ในไลฟ์ไหม มีไหม ในไลฟ์มีไหมอย่างเงี้ย?
ในไลฟ์ไม่มีค่ะพี่
อ๋อ แล้วตอนนั้นคือไม่ได้ไลฟ์อยู่ กำลังเตรียมสถานที่ดู
ใช่ค่ะ
เพิ่ง เพิ่งสำรวจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งมาถึงเลยค่ะ
ครับ
กำลังเตรียมไลฟ์แล้วกวางก็เดินหนีออกไปเลยพี่แล้วแบงก์ก็เดินตามกวางออกไปแล้วหนูกับพี่เอ็มก็เลยยืนอยู่กวางเป็นอะไรอะอะไรอย่างนี้ก็เลยมองหน้าก่อนสักพักหนึ่งพี่เอ็มก็รู้แล้วแล้วก็เลยเดินกลับไปหากวาง
ครับ
แล้วก็เลยถามว่ากวางเห็นอะไรกวางบอกพี่หนูเห็นน่ะหนูไม่อยากเห็นเลยอะพี่เห็นผู้หญิง
เออ
ผมยาวใส่ชุดไทยสีแดงนั่งอยู่ตรงข้างถนนโต๊ะไม้หินอ่อนมองออกไปข้างนอก
ครับ
แล้วทีนี้หนูก็เลยเขาน่าจะไม่ได้ทำอะไรเราหรอกเขาน่าจะมาให้เห็นเฉยๆเพราะวันนั้นน่ะคือกวางใส่ตะกรุดไปด้วยที่พระอาจารย์ให้ไว้อะค่ะ
ครับ
และทีนี้ก็พี่เอ็มก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกเดี๋ยวเข้าไปไหว้นะเดี๋ยวให้กวางไปไหว้เจ้าแม่นะแล้วเดี๋ยวน้ำปั่นไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือนะ
อืม
ไปไหว้เจ้าพ่อก็คือ
แบ่งหน้าที่กัน
ใช่ค่ะแบ่งแบ่งแยกหน้าที่กันว่าใช่ค่ะให้หนูไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเพราะหนูเป็นเจ้าของเพจ
แยกกันไป ครับ
ส่วนให้กวางอะที่เห็นแล้วอะไปไหว้เจ้าแม่
อา เผื่อจะได้คุยกัน เคลียร์กัน ขอโทษขอโพยกัน ถ้าทำอะไรไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็คือเห็น
อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะพี่หนูเตรียมน้ำแดงไปสองขวด
อา ครับ
เพราะว่าหนูก็ไม่ไม่รู้ว่าตรงหนูเห็นว่าเป็นสองศาลหนูก็เลยเตรียมน้ำแดงไปสองขวดแล้วตอนที่หนูไหว้หนูก็เอามาขวดนึงแล้วก็อีกขวดนึงก็คือให้ทางกวางไหว้ก็คือมีสองศาลพอดีแล้วทีนี้ก็คือแยกกันมาไหว้หนูก็เลยแยกมาแล้วทีนี้กวางมีกวางพี่เอ็มแบงก์ก็ไปไหว้ตรงศาลเจ้าแม่พี่
ครับ
แล้วหนูกำลังยกมือไหว้ขอขมาอยู่ว่าหนูมาขอถ่ายรายการเพื่อที่จะไลฟ์สดให้กับให้เลขกับลูกเพจนะคะหนูกำลังไหว้อยู่แป๊บเดียวเองที่อยู่ๆแบงค์ตะโกนกวาง ล้มลงไปเลยพี่กำลังกวางกำลังจุดธูปไหว้ค่ะ
กวางล้มลง
ใช่ค่ะพี่ แล้วก็พี่เอ็มก็เลย
มีสติไหม
พี่เอ็มก็เลยถามว่ามาแล้วใช่ไหมแต่หนูได้ยินเสียงนะหนูยังไม่เดินไปนะคะพี่
อา ครับ
แล้วหนูก็เลยรีบไหว้เสร็จปุ๊บหนูก็เลยรีบวิ่งไปดู แล้วหนูก็เลยเดินไปดูเขาก็ประมาณว่ากวางก็เหมือนนั่งอยู่กับพื้นเป็นท่าคุกเข่าค่ะพี่
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่กวางแล้วอะค่ะตอนนั้น
อา ไลฟ์ไหมอันนี้มีในไลฟ์ไหมอันนี้มีในไลฟ์ไหม
เป็นน่าจะเป็นร่างของเจ้าแม่
อันนี้ไลฟ์ยัง
ไม่มีค่ะพี่ยังไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะ
อ้าวเหรอโอ๊ย
ใช่ค่ะพี่ก่อนหน้าไลฟ์เลยค่ะที่เจอเหตุการณ์แบบนั้น
โอ๊ยเสียดาย
แล้วทีนี้เขาพี่เอ็มก็ถามว่ามาแล้วใช่ไหมพี่เอ็มก็ถามอีกแล้วทีนี้พี่เอ็มก็ถามว่า เอ่อร่างไหน เพราะตรงนั้นมีกุมารด้วยค่ะพี่แล้วก็มีเทพต่างๆคือเป็นศาลเก่าๆศาลไม้อะค่ะที่
ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะแต่ว่ามีชุดไทยอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็เขาก็เลยเอามืออะค่ะพี่แต่เป็นมือด้านซ้ายนะคะแต่นั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นนะคะไม่ลุก แล้วก็เอามือกวานหา กวานกวานกวานหาร่างนะคะแต่ไปจับกุมารแล้วเขาก็ปล่อยคือไม่ใช่ สักพักหนึ่งพี่เขาเอามือไปจับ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 ชุด เป็นร่างเจ้าแม่เลยค่ะเป็นชุดสีแดง
อ๋อ
พอจับปุ๊บ แล้วพี่เอ็มก็เลยจับหุ่นขึ้นมาพี่รู้ไหมเป็นอะไร
ครับ
ขาหักสองข้างเลยพี่ ร่างนั้นอะเป็นหุ่นที่ขาหักสองข้างเลยอะ
โอ้
ไม่มีขาเลยพี่หนูและกวางตอนนั้นคือเหมือนคน ขาขาดอะพี่
ครับ
ลักษณะแบบนั้นเลยค่ะพี่แล้วก็ทีนี้ เขาก็พี่เอ็มก็จับหุ่นขึ้นมาแล้วมืออีกข้างหนึ่งด้านขวา ของเจ้าแม่นะคะก็ขาด หักไปอะค่ะ
อืม
หนูก็ว่าทำไม ตอนที่กวางจับหาหุ่นคือเป็น ด้านซ้าย
อ๋อ
แล้วทีนี้พี่เอ็มก็เลยสื่อสารว่า เนี่ย พวกเราอะมาหามาหาเลขมาหา อ่าหาเลขให้กับลูกเพจ
ครับ
ซึ่ง พวกเราอะไม่มีปัจจัยมากพอที่จะซื้อหุ่นให้เจ้าแม่นะพี่เอ็มเขาก็สนทนาใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะไม่มีเงินมากพอที่จะมีปัจจัยมากพอที่จะซื้อหุ่นให้กับเจ้าแม่ได้ แต่ถ้ามีลูกเพจได้เลข ได้เลขตรงนี้ไปแล้วอาจจะมี คนที่มีปัจจัยมากพออาจจะมาซื้อหุ่นให้กับเจ้าแม่ ก็คือสนทนาแต่เขาพยักหน้านะคะพี่แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขามาแบบนิ่ง
ครับ อ่าว่าว่าโอเค โอเค ไม่โอเค ไม่รู้แต่พยักหน้า คือรับรู้
ๆใช่ค่ะเขาพยักหน้าใช่ค่ะ เขาก็พยักหน้ารับรู้ว่า อ่า ถ้าได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพวกเราก็เลยบอกว่าพี่เอ็มก็พูดว่าถ้า ถ้าพวกเรามีปัจจัยแล้วอาจจะรวบรวมเงินซื้อหุ่นให้กับเจ้าแม่ พี่เอ็มบอกว่าใช่ไหมหุ่นนี้นะ
อา
ว่าขาขาดเลยพี่
ครับ
หนูก็นั่งอยู่ข้างหลังกวาง เหมือนประมาณว่านั่งซ้อนหลังกวางเลยอะค่ะ ที่กวางนั่งอยู่อะค่ะ หนูก็นั่งคุกเข่านั่งเหมือนประมาณว่าคอยประคองอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้พอ เขาก็รับปากว่าโอเคได้ แล้วพี่เอ็มก็บอกว่าถ้างานพวกเราจะไลฟ์จะไลฟ์แล้วนะ คือจะไลฟ์เพจแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะให้ เจ้าแม่ให้เลขกับทางลูกเพจได้ไหม
ครับ
เพื่อที่จะได้มีปัจจัยมา ช่วยเหลือ หรือซื้อของมาให้มาถวายมาให้
อืม
สักพักหนึ่งเขาก็ วูบไปเลยพี่ แล้ววูบมาทับหนู ซึ่งคนน่ะ ถ้าคนล้มเราอะล้มใส่เราพี่จะหนักใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ล้มลงมาคือเบามากเลยค่ะพี่ ล้มมาแบบเหมือน ไม่ใช่คนล้มใส่อะค่ะ
ครับ
พึบมาแบบตัวเบาหวิวเลยอะค่ะ หนูก็ตกใจมากนะพี่แบบ คือคนเราถ้าล้มใช่ไหมคะ จะตัวหนักมากๆเลย คือล้มพึบไปเลยถูกถูกไหมคะ เท่าที่พี่เคยเห็น
ครับ อา
ใช่ค่ะพี่ แล้วทีนี้เราก็เลยต้อง แล้วเขาก็ไป แล้วเขาก็เลย หนูก็พวกหนูก็เลยไปเปิดไลฟ์กัน ไปเปิดไลฟ์สด แล้วก็เล่าเหตุการณ์ก่อนว่าพวกเราเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในไลฟ์
ครับ
ก่อนที่พวกเราจะไลฟ์นะ
อืม ครับ
แล้วก็เลย อ่า ให้กวางนะคะ เป็นคนเสี่ยงเซียมซี
ครับ
ตองตรงเอ่อศาลเจ้าแม่เลยค่ะ
อันนี้กี่วันมาแล้วครับ?
อ๋อ น่าจะประมาณวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกสี่ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่เร็ว ๆ นี้
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เดือนพฤษภาคมค่ะ
อ๋อ นึกว่า นึกว่าก่อนหวยออกงวดนี้พี่จะได้ถามเลข
<laughs> ค่ะ ก็หนูจะไลฟ์ก่อนหวยออกก็คือสองวันนะคะก่อนหวยออก
ครับผมอะต่อครับ
ค่ะพี่ ค่ะ แล้วก็ไลฟ์ แล้วก็กวางก็เสี่ยงเซียมซี แต่กวางบอกว่าพี่หนู หนูรู้สึกแบบว่าไม่ได้เหนื่อยหรือไม่ได้อะไรเลยพี่รู้สึกแบบสบายสบาย
อาไม่
ไม่มีอะไร
ไม่ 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 ไม่รู้สึกว่า จะหมดแรง อะไรอย่างงี้เลย ไม่เหนื่อยไม่อะไร
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
แล้วรู้สึกตัวไหม ตอนที่ระหว่างที่เจ้าแม่ท่านเข้า
น้องบอกว่ารู้สึกแต่ว่าเหมือน
คุมตัวเองไม่ได้
ควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนประมาณนั้น เหมือนตัวเองแบบหลับไปแล้วเห็นเมฆอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
ครับ
แต่ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ ประมาณนั้น
อืม
แล้วทีนี้ก็เสี่ยงเซียมซีได้เลขมาค่ะพี่
ครับ
จะที่คุณแม่ให้นะคะ ก็คือเลข แปด หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งค่ะ
แปด หนึ่งอัน หนึ่งหนึ่ง
แปด แล้วก็เลขหนึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็สองหนึ่ง
อ่าก็คือซี เอ็มซี สามก้าน
ใช่ค่ะ สามก้านค่ะ
เลขแปดเลขแปดเลขสิบเอ็ดเลขเลขยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็เจ้าแม่ก็ให้มา แล้วก็หนูก็เล่าให้กับลูกเพจฟังว่า อ่า ก็ถ้าใครถูกหรือใครได้โชคลาภไปจากเจ้าแม่
ครับ
ก็สามารถที่จะ
ให้กลับมา
ใช่ค่ะ ให้มาถวาย
อ่า
ของให้กับเจ้าแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ลูกเราก็แนะนำไป
ครับ
แล้วทางแบงค์อยู่ๆบอกว่าอยากกินน้ำแดง
อืม
ปกติแบงค์ไม่เคยกินน้ำอัดลมค่ะ
ครับ
แบงค์ไม่เคยกินน้ำอัดลมเลยนะพี่ เป็นคนที่กินน้ำเปล่าแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำอัดลม
อยากกินน้ำแดง ครับ
อยู่ๆบอกว่าพี่ผมอยากกินน้ำอัดลมอ่ะพี่ไม่ไหวแล้ว พี่เอ็มเลยบอกว่ารู้แล้ว ไปลา เจ้าพ่อขอน้ำแดงมากิน แล้วทีนี้สักพักหนึ่งกระโดดไปไม่ถึงสามวิเลยพี่หมดขวดเลย หนูคิดว่าน่าจะเป็นกุมารค่ะ ที่อยู่ที่นั่น
อ๋อแล้วแล้วแบงค์เขาอาการเป็นเด็กเป็นอะไรไหม ก็เป็นแบงค์นี่แหละ
อาการเขา ใช่ค่ะ เป็นแบงค์เลยค่ะ แต่เขาอาการที่อยากกินนะคะ
อยากกิน น้ำแดง
ใช่ค่ะอยากกินน้ำแดงใช่ค่ะ เขาไม่เคยกินเลยพี่ แต่อยู่ๆแบบ
เออ
อยากกินมากๆเลยอ่ะพี่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วทีนี้ก็คือเราก็ไลฟ์จบก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ล่ำลากัน แล้วก็มีเหตุการณ์ต่อจากนั้นอีกค่ะพี่ คือวันที่สิบห้า
ครับก่อนหวยออกหนึ่งวัน
วันก่อนหวยออกใช่ค่ะ พวกหนูอยู่ที่จุดกู้ภัยนะคะ นั่งกันอยู่สาม สามสี่คนเนี่ยค่ะ นั่งกันอยู่สี่คน
ครับ
เหมือนเดิม มีแบงค์ มีกวาง มีพี่เอ็ม แล้วก็มีหนู กำลังนั่งกันอยู่ หนูนั่งอยู่ข้างกวางเลยค่ะพี่ นั่งติดกันเลย
ครับ
แล้วก็แบงค์นั่งฝั่งตรงข้าม พี่เอ็มนั่งอยู่ตรงหัว กำลังคุยกันเรื่องถ้ำหลวงค่ะ เพราะว่าพี่เอ็มเขาเคยไปช่วย ที่ถ้ำหลวงมา แล้วหนูก็เลยนั่งฟังใช่ค่ะ
หมูป่า
ทีมหมูป่า ก็เลยนั่งฟังกันอยู่ นั่งฟังกำลังเพลินๆเลยค่ะพี่ แล้วอยู่ๆกวางก็ตอนแรกก็เดินไปเดินมานะพี่ แต่ว่าสักพักนึงก็กลับมานั่งกันก็คุยกันเรื่องถ้ำหลวงเนี่ยแหละ แล้วทีนี้พี่เอ็มบอกว่าได้กลิ่นธูปอ่ะ มีใครได้กลิ่นธูปไหม พี่ได้กลิ่นธูปอ่ะ มีใครได้กลิ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เอ็มเขาก็ถามย้ำหลายๆรอบ
อ่า
หนูก็บอกว่าตอนแรกหนูก็ไม่ได้กลิ่นพี่สักพักนึงได้กลิ่นแล้ว ได้กลิ่นธูปหนูก็ว่ากลิ่นธูปมาจากไหน อันนี้ได้กลิ่นกับพี่เอ็มแล้วก็แบงก์ก็บอกได้กลิ่น แต่กวางบอกไม่ได้กลิ่น แล้วก็ทีนี้สักพักหนึ่งก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆพี่ อยู่ๆกวางก็ตาลอยแล้วแบงก์ก็พูดว่า กวางแบบตะโกนให้ตกใจอ่ะพี่นึกออกไหมคน
ครับ
หนูกำลังฟังแบบฟังเรื่องถ้ำหลวงเพลินๆอ่ะพี่แล้วแบงก์ก็ตะโกนกวางกวางอะไรกวางกวางหยิบขาขึ้นมาเลยแบงก์วันนั้นหนูก็กระโดดพี่กระโดดจากโต๊ะไม้หินอ่อนอ่ะกระโดดออกมาเลยเพราะหนูตกใจเสียงแบงก์
ครับ ครับ
อยู่ๆก็ตะโกนหนูก็ตกใจแบบกระโดดออกมาเลยพี่ขาถลอกเลยกระแทกกับโต๊ะสะดุ้งอะพี่แล้วทีนี้แบงก์ก็หยิบพระออกมาแล้วทีนี้หนูก็เดินไปเดินมาดูว่าใครว่าใครอะไรอย่างเงี้ยว่าเข้ากวางอะค่ะ
อา ครับ
แล้วทีนี้พี่เอ็มก็บอกว่าเจ้าแม่เจ้าแม่มาพี่เอ็มก็พูด
แล้ว แล้วพี่เอ็มรู้ได้ไงว่าเป็นเจ้าแม่
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่ว่าเหมือนเขาอาจจะมาทวงหรือเปล่าว่าอย่าลืมนะประมาณเนี้ยค่ะพี่
ยังไม่ได้ออกเลยอะ รางวัลยังไม่ออกเลย
ใช่เลขยังไม่ออกใช่แต่เขามาหาค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วเขาระยะทางไกลมากนะคะพี่ถ้าวิญญาณหรือเอ่อจะมาใช่ไหมพี่อาจจะเจอแบบวิญญาณหรือผีเร่ร่อนด้วยหรือเปล่ากว่าจะมาถึงแล้วเขาไม่มีขาด้วยอะพี่
อา
แต่เขามาถึงนี่เลยนะพี่หนูก็ตกใจเหมือนกันนะ
เออ
แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเรื่องแบบนี้หนูบอกไว้ก่อน
ครับ ครับ
ใช่ค่ะพี่หนูก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นะหนูก็เพิ่งเจอเหมือนกัน
แล้วเขา มาแล้วเขาพูดอะไรไหม นอกจากกลิ่นธูปแล้วก็อาการแปลกๆของกวาง
เขา ไม่พูดเลยค่ะแต่ว่าเรียกเหมือนประมาณว่าหนูก็ยกมือไหว้แล้วก็หนูก็ตอนแรกหนูก็เดินถอยออกมาพี่แล้วหนูก็มายืนอัดคลิปแต่ว่าเขาคุยกับพี่เอ็มสื่อสารพี่เอ็มแล้วเขาก็ลูบหัวพี่เอ็มตอนนั่งอยู่หนูก็ถ่ายคลิปไว้
อ๋อ ตอนตอนนี้มีคลิปไหม
ว่าเป็น มีค่ะพี่
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามาโชว์
เดี๋ยวหนูลงให้
เอามาโชว์ใน ใน ใน ในเพจหน่อย
ได้เลยค่ะ
ครับ เอามาคอมเมนต์ตอนหลังจากไลฟ์สดจบ
ว่าอันนี้มีคลิปอยู่
อยากดู
หนูก็ตกใจเขาก็มาลูบหัว
อยากดู ก็คือ
ลูบหัวพี่เอ็ม
ก็คือถ้าดูก็ทั่วไปก็คือกวางรูปหัวพี่เอ็มมาแหละ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเอ็นดูอะค่ะพี่แล้วก็เหมือนเขาคุยกันสนคุยกันกับพี่เอ็มอะค่ะว่าอย่าลืมนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนเขาสื่อสารกันอะค่ะประมาณเนี้ย
อ่า อ่า อ๋อ ครับ ใช่ พี่ชิคจำได้ว่าเอ็มเขามีสื่ออยู่แล้ว เพราะว่าเขาเคยวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว เขาก็จะมีอะไรพวกนี้ มีความพิเศษเข้ามาในตัวอยู่แล้ว อ่า
เหมือนเขาคอยเหมือนสามารถช่วยเหลือได้อะพี่หนูก็
ครับ
คิดอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้ว สิบหก ผลออกมาเป็นยังไงครับ
วันที่สิบหกเลขที่ออกนะคะพี่ก็คือเลขหนึ่งสี่เป็นเลขที่หนูโพสต์วันที่ ของหน้า Facebook ว่าหนูไปไลฟ์วันที่สิบสี่พฤษภาคมใช่ไหมคะศูนย์ห้าหนูจะ slash ว่าหนึ่งสี่ slash ศูนย์ห้าแล้วก็ทับอะค่ะตัวทับอะ
หกสี่
slash หกสี่
อ่า
ใช่ค่ะหน้าเฟซหนูเลย
คือบอกวันที่
ใช่ค่ะคือเป็นโพสต์เหมือนวันที่ไปออกหนึ่งสี่ใช่ค่ะแต่ยังไม่ได้ออกเลขนั้น
ไปออกหนึ่งสี่ อ๋อ ครับ
แล้วก็มีคนถูกค่ะพี่
ซื้อหนึ่งสี่
อยู่ปาจีน
อ่า
ใช่ค่ะไปซื้อหนึ่งสี่ตามเลขที่หนูโพสต์ก็คือวันที่
ครับ
เขาบอกเขาเห็นจากหน้าเฟซหนู
อืม
เขาก็ซื้อพี่แล้วเขาก็ถูกจริง
อ่า
ๆหนูตกใจเลยพี่วันนั้นอะ
ครับ
ไม่คิดว่าจะมีคนถูกนะคะพี่เพราะว่าเลขก็ออกไม่ได้ตรงใช่ไหมคะ
เออ มันไม่ได้ออกหนึ่งหนึ่ง ออกหนึ่งแปด ออกสองหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
เออ แปดหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง ไม่ได้ออกเลย อ่า
ไม่ออกเลยค่ะ
ครับ
แต่ไปออกหนึ่งสี่
อ่า
ซึ่งหนูก็ตกใจแต่เป็นน้าที่อยู่ปาจีนค่ะที่เขาเห็นเฟซหนูแล้วเขาก็ถูกแล้วเขาก็โทรมาหาหนูว่าเขาถูกเขาถูกเลขเขาถูกเจ้าแม่เขาถูกเลขเจ้าแม่นะ
อ่า ครับ
เขาบอกแบบนี้แล้วหนูก็เลยหนูก็เลยก็ดีใจด้วยนะคะพี่ที่มีคนถูกนะคะน้าก็บอกว่าแล้วหนูก็เลยเล่าเหตุการณ์ว่าหุ่นเจ้าแม่เขาไม่มีขาแล้วก็ไม่มีมือมือหัก
ครับ
เขาก็อยากได้หุ่นใหม่แล้วซึ่งน้าก็เหมือนรู้ว่าเอ่อว่าหุ่นเขาอยากได้หุ่นใหม่เหมือนน้าจะซื้อหุ่นให้อ่ะค่ะ
ครับ
เหมือนจะเช่าหุ่นให้ให้กับเจ้าแม่อยู่แล้วในความคิดของเขา
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้หนูเดี๋ยวจะโอนเงินมานะแล้วก็อ่าช่วย
ดำเนินการให้หน่อย
ทำพิธีใช่ค่ะดำเนินการให้ไปทำพิธีเขาบอกว่าฝากให้ไปเปิดเนตรกับทางพระอาจารย์หรือทางพระให้หน่อยด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็เขาหนูก็รับมาแล้วหนูก็พยายามหาหุ่นที่เป็นชุดสีแดงที่สวยที่สุดนะคะเดี๋ยวหนูจะลงรูปให้ด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ ดีเลยครับดีเลยครับ
ในใต้โพสต์นะ
ดีเลยครับ
เป็นรูปรูปแรกของเจ้าแม่นะคะแล้วก็เป็นรูปที่สองที่ซื้อหุ่นมานะคะที่เช่าหุ่นมาค่ะ
ครับ อ๋อ
หนูก็ไปเลือกหุ่นแล้วหนูก็เลยวิดีโอคอลนะคะไปถึงร้านแล้วก็บอกพี่เอ็มหุ่นมีแค่นี้เองแต่ว่าชุดเนี้ยคือหนูก็ชอบเป็นชุดสีแดงเป็นซามิลาค่ะพี่
ครับ
หนูก็เลยมองหุ่นนี้แล้วหนูก็เลยโอเคงั้นเอาพี่เอ็มก็บอกเอาหุ่นนี้นะหนูก็โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอพี่เอ็มมาเอามารับหุ่นนะคะเพื่อที่จะทำตามแล้วก็ทำตามนะคะทำตามที่คนที่เขา ให้ปัจจัยมานะคะ ก็ไปเปิดเนตร
ครับ
ก็คือพาหุ่นนะคะ แล้วก็วันประมาณอีก สองสาม วันนะคะ ก็คือรอเหมือนประมาณรอ เอ่อ เขาเรียกรอฤกษ์ใช่ไหมพี่
ครับ
ฤกษ์ยาม อะไรเงี้ย วันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปที่วัด ก็คือหนูก็เลยไปที่วัดไปหาพระอาจารย์น่ะค่ะ แล้วก็นำหุ่นไปด้วย แล้ววันนั้นพี่ก็ไปที่วัดใช่ไหมคะ หนูก็ พี่เอ็ม พี่เอ็มมีอาการด้วย หาว หาวตลอดเลยพี่หาว
ตาม อ่า ตามปกติของเขาถ้ามีสัมผัสเขาจะหาวจำได้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะพี่ ก็หาว แล้วก็ไปที่วัด แล้วก็ ทีนี้หนูก็นั่งรอ ใช่ไหมคะ อยู่ด้านนอกกุฏินะคะ แล้วก็พี่เอ็มก็อยู่ข้างใน ก็คืออยู่กับพระอาจารย์กับ แล้วก็หุ่น หนูก็นั่งรอหนู วันนั้นก็ หนูก็แบบรู้สึกเหมือนแบบเบลอ ๆ ยังไงไม่รู้พี่ หนูพยายามตั้งสติอะพี่ แบบอยู่ ๆ ภาพมันซ้อนขึ้นมาอะพี่
เป็นภาพ
อาการของหนูอะ ใช่พี่
ครับ
เป็นภาพซ้อนแบบเหมือนภาพมันเบลอ ๆ อะ หนูมองไป อะไรเงี้ย มองพี่เอ็ม หนูทำไมมองแล้วเบลอ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็แปลกวันนั้นน่ะ แล้วหนูก็เลยพยายามตั้งสติ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็พยายามตั้งสติเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็เลยเดิน แล้วพี่เอ็มก็เลยเรียกหนูเข้าไปนั่งที่กุฏิ แล้วทีนี้พระอาจารย์ก็บอกว่า เนี่ยเขานั่งอยู่นี่ เขาร้องไห้ด้วย
อ๋อ มาด้วย เจ้าแม่เจ้าแม่สบายมาด้วย
ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะ แต่ว่า
ร้องไห้ดีใจ
ใช่ค่ะ เหมือนประมาณเขาดีใจ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ได้หุ่น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
เพราะว่าศาลเนี้ย อ่า สภาพเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วตอนที่เราไปเห็นครั้งแรก อ่า ผุพังทรุดโทรมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เหมือนโดนลม โดนอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
เป็นแบบเหมือนประมาณศาลไม้ธรรมดาเลยค่ะพี่ ไม่มี ยังไม่มีใครแบบเหมือนประมาณว่ามาช่วยเหมือนบูรณะศาล อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใครอยู่ ใครอยู่พัทยาไปสามารถไปจุดไหนเนี่ย
ไปไหว้ได้
ตรงไหนนะครับเนี่ย
อยู่แถว เอ่อ ตำบลตะเคียนเตี้ยค่ะ อำเภอบางละมุงค่ะ
ครับ อยู่
ก่อนถึงวัดตะเคียนเตี้ยเลยค่ะ
ก่อนถึงวัดตะเคียนเตี้ย แล้วก
ใช่ค่ะ วัด็
อยู่
นาริกะวนาราม
อ่า อยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อเสือเลย
ค่ะพี่
มีศาลเจ้าพ่อเสือด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนถึงวัดเลยค่ะ ถ้าเข้ามาตรง เข้าทางตรงก็คือจะถึงเลยค่ะ จะเห็นเลยค่ะ
ครับ ครับ แล้วยังไงต่อ ตอนพอพระท่านบอกว่ามาด้วยแม่มาด้วยนั่งร้องไห้อยู่
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนประมาณ เขาเรียกรุกขเทวา ใช่ไหมคะพี่หนูก็ไม่มั่นใจนะ
ครับ ลุกเทวี
แล้วก็เขาบอกว่า ใช่ค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจนะ <chuckles> ว่าเรียกว่ายังไง
ถ้าเป็นลุกภูมิใช่ไหม ลุกภูมิก็จะมีลุกภูมิที่เป็น อ่า ชาย ลุกภูมิที่เป็นหญิง ถ้าลุกภูมิที่เป็นชายก็จะเรียกลุกเทวา ลุกเทวดาใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ลุกเทวี
ใช่ค่ะพี่
ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ลอง
อ๋อ คือค่ะ
ลองคอมเมนต์มานะครับ
ค่ะ
ว่าผมเข้าใจถูกไหมนะฮะ
เรื่องนี้หนูก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยรู้
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อเจ้าแม่มีอายุตอนที่เป็นมนุษย์อายุหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยปีค่ะ
โอ้
ตอนที่เป็นมนุษย์ก่อนที่ท่านเขาจะเสียชีวิตอะค่ะ
เขาอายุยืนมากเลยนะร้อยปี
ใช่ค่ะพระอาจารย์เขาบอกมา
เออ ก็ คือ คุณคุณทวดเลยล่ะคุณย่าคุณย่าทวดเลยล่ะ
ใช่ค่ะพี่
เนอะแล้วก็แต่ท่านมาในชุด ที่เหมือนกับว่าไม่ได้อายุแก่ร้อยปีใช่ไหมตอนที่พระอาจารย์ท่านเห็น
เขาท่านท่านพระอาจารย์เขาไม่ได้บอกหนูเหมือนกันค่ะว่ามาในรูปรูป
เป็นสาวหรือเป็นแก่ไม่ได้บอก
ใช่ค่ะไม่ได้บอกค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าตอนเป็นมนุษย์มีอายุประมาณหนึ่งร้อยปีนะ
ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ทำพิธีให้ก็คือสวดให้แล้วก็เปิดเนตรให้อะค่ะแต่ความเป็นจริงเห็นที่พี่เอ็มพูดก็บอกว่าส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยเปิดเนตรแล้วแต่ความเชื่อของคุณ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเทพใช่ไหมคะเกี่ยวกับพวกหุ่นพวกรูปปั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วแต่ความเชื่อคน แล้วก็ทีนี้ก็คือทำพิธีเสร็จก็เลยพาพาไปที่ศาลนะคะ
ครับ
พี่เอ็มก็หาวอีกหาวตลอดทางเลยพี่แล้วพี่เอ็มก็เลยพูดขึ้นมา
อ่า
ว่า อ่าเดี๋ยวจะถึงศาลแล้วใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เอ็มเขาก็พูดขึ้นมา
ครับ
ใจเย็นๆอะไรพูดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปที่ศาลแล้วก็ไปไหว้นะคะแล้วหนูก็เอาน้ำแดงไปสองขวดเหมือนเดิมพี่ กำลัง กำลังจะจุดธูปใช่ไหมคะน้ำแดงหนูก็เปิดขวดคือสองขวดก็คือกำลังเปิดอีกขวดนึงอีกขวดนึงวางอยู่ น้ำแดงหกค่ะพี่หนึ่งขวด
หก
หกลงไปปึ๊บไปเลยทั้งทั้งที่หนูกับพี่เอ็มไม่ได้โดนเลยค่ะ
ตั้งอยู่เฉยๆหกไปเลย
ใช่ค่ะบนก็บนโต๊ะเลยค่ะ
หิวอีกแล้ว
แล้วพี่เอ็มก็เลยบอกนั่นแหละ <chuckles> น่าจะเป็นกุมารแหละ
แบงค์ไม่ได้มา
ใช่ค่ะแบงค์ไม่ได้มาหนูไปกับพี่เอ็มสองคน
ก็เลยไม่รู้จะให้ใครดื่มแทน
ค่ะเลยปัดทิ้งเลย
อ๋อ
<chuckles> น่าจะเป็นน้องกุมารนะคะที่อยู่ที่นั่น
ครับอ๋อก็มีกุมารด้วยนั่นแหละที่ศาล
ใช่ค่ะ มีรูปปั้นเยอะมากเลยค่ะพี่
มีรูปปั้นกุมารด้วย อ๋อเต็มไปหมดเลย
คนเอารูปปั้นมาไว้เยอะมากเลยค่ะเป็นรูปปั้นเทพเทวาพระพุทธรูปเยอะแยะมากเลยค่ะ
อ๋อ
ที่นั่น
อ๋อก็เหมือนเป็นแบบที่ชุมนุมของอ่าเวลาคนเอาสารทิ้งหรืออะไรทิ้งเอา
ใช่ค่ะ
ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
คนเอารูปปั้นมาทิ้งแล้วก็มาไว้ที่ต้นไม้อะค่ะ
ครับ
ไว้รอบต้นไม้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็หนูก็อยากให้มีคนมาบูรณะเหมือนกันนะพี่เพราะว่าคือ แบบเหมือนประมาณว่ามีพวกรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่เต็มต้นไม้เลยอะค่ะพี่แต่ว่ามีคนมาบนนะคะมีคนมาบนศาลเจ้าพ่อเยอะนะแล้วก็ได้นะคะแล้วก็ช่วยบูรณะเอ่อมีมา
ครับ
เทปูนอย่างเงี้ยค่ะให้ดูดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเอาเขาเรียกหนังกลางแปลงใช่ไหมคะก็มาฉาย
ครับ
สำหรับคนที่ เหมือนประมาณว่าเขาบนได้อย่างเงี้ยค่ะขอได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ
ก็มีแบบนี้
เค
ค่ะ ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
ก็ อ๋อดีเลยดีเลย ก็ทุก ก่อนวันที่หนึ่งสองวันกับทุกก่อนวันที่สิบหก ก็จะมีไลฟ์กับกวนผี
ใช่ค่ะ
เวลาเวลาเวลาไหนครับเวลาไหน
ใช่ค่ะ ถ้าตอนนั้นก็คือใช่ค่ะ
สามสี่ทุ่ม
ตอนนั้นก็คือประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูก็ยังไลฟ์กันไม่เป็นปกติเพราะยังติดพรกฉุกเฉินอยู่
อ๋อ